สวัสดีครับผมสวัสดียามเย็นนะครับวันนี้ ดูครับว่า วันนี้เราจะทำอะไรกันดีนะครับผม วันนี้เราจะมาจับปลา ในกระชังนะครับผมที่เราเลี้ยงไว้นะฮะ ที่พ่อเขาเลี้ยงไว้ นะครับ จะมาย่างกันครับวันนี้ นี่นี่ฮะจะจับปลาในนี้ครับเดี๋ยวไปย่างกันนะครับผม ดูซิว่าเราจะได้ปลาอะไรไปย่างนี่อันนี้บ่อปลานะครับผม บ่อปลาพอประมาณนะครับผม ในนี้นะครับ มีบัวด้วยครับบัว นะฮะบัวแดงนะครับผม เดี๋ยว นี่ฮะเราจะจับปลาในนี้กันนะครับผม นี่ อันนี้ก็จะมี ผักกันจองนะครับ ผักกันจองนะฮะ ปล่อยไว้ในสระนะครับผมก็ขยายพันธุ์เองบัวแดงก็เหมือนกันนะครับผม อันนี้จะมีปลาจระเม็ดปลานิลปลาช่อนนะครับปลากระดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับปลาอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันอยู่เนี้ยนะครับปลาครับผมโอเคครับ ครับผมเราให้เจ้าของฟาร์ม เจ้าของบ่อเขา เป็นคนเอาปลาในกระชังนะครับผมปลาในกระชังก็จะมีปลากระดีด้วยนะครับ ปลากระดีกับปลา ดุกนะครับผมตอนนี้กำลัง จะยกกระชังขึ้นนะครับผม ดูซิว่าในบ่อนี้จะมีปลาอะไรมั่งนะครับแต่เบื้องต้นก็บอกไปแล้วว่ามีปลาดุกกับปลากระดีนะครับผม ว่ามีปลาอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเราขึ้นมาข้างบนเลย นี่ฮะ โอเคดูกันไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ย่างปลากินกันที่ทุ่งครับผมจับในบ่อมากินครับไม่ได้ซื้อครับผม ไม่ได้ซื้อได้หานะฮะ เลี้ยงไว้กินนะครับ นี่ฮะเมื่อกี้ น้ำ กระฉูดเลย โอเคครับตอนนี้กำลังจับปลาครับผม นี่ ปลาดุกนะครับผม ที่ทุ่งนะฮะเดี๋ยวจะไปย่างกินกันครับ เดี๋ยวดูจะได้ปลาดุกกี่ตัวนะครับผม ครับผมช่วยจับ นะครับปลาดุกได้มาแล้วโอ้เพียบเลย หลายตัวเลยครับ นี่ ปลาดุกทั้งนั้นครับ
อ่า ตัวใหญ่
วันนี้จับปลาดุกกันที่ทุ่งนะครับผมในบ่อในกระชังที่เลี้ยงไว้ นะครับ หลายตัวเลยครับมีปลากระดีเลยครับผม โอเคนะพ่อ
ตัวแค่นี้
โอเคครับ ของปลานะครับ นี่ฮะมีกระดี มีปลาดุกนะครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวไปย่างกันนะครับ ครับผม โอเคเรามาดูปลาครับอันนี้ปลาที่จับมาเมื่อกี้นะครับผม เนี่ยฮะ ลองหยิบมันดิ หยิบมันสิ กล้าหยิบเปล่า กล้าหยิบกล้าหยิบป่ะ ไม่กล้าเหรอ ปลาช่อนครับเอ้ยปลาดุกครับผม ประมาณสักหกเจ็ดตัวในนี้ปลากระดีตัวหนึ่งฮะ นะฮะปลากระดี ใช่อย่าไปจับมันนะมันมีเงี้ยงนะเดี๋ยวปักมือเอา โอเคครับ อันนี้ส่วนที่เรา เอามาย่างครับผม ปลาดุกย่างกันนะครับวันนี้ กินกับอะไรเดี๋ยวไปกินกับอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวย่างปลาดุกให้สุกก่อนครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมตอนกินกันเลยนะครับผมวันนี้ จับปลาที่ทุ่งย่าง นะครับผมกินนะครับผมบรรยากาศชิวๆยามเย็นครับผม ขณะนี้เป็นเวลาใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วครับผมอันนี้ปลาดุกนะครับผม นี่ย่างกินสักสามตัวครับผม ปลาดุกที่เราย่างไว้ก็น่าจะได้ที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา มา เอ่อ ดูปลาย่างกันครับว่าสุกหรือยังครับถ้าสุกแล้ว เดี๋ยวไปกินกันครับผม ใช้มือเลยนะครับผม นี่ปลานิลครับ เมื่อกี้ไปแทงมาเมื่อกี้ ในบ่อครับผม พ่อเขาไปแทงครับ ผมว่าได้ที่แล้วแหละ เก็บเลย หนึ่งตัว สองตัว สามตัว นี่ครับ ปลาดุกย่างครับวันนี้ ปลานิล ย่างไว้กัน ได้ที่เดี๋ยวมาเอาทีหลังครับผมโอเคเดี๋ยวไปกินกันเลยครับผม ปลาดุกย่างครับวันนี้ สุกแล้วครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปรับชมตอนกินกันครับ โอเคครับปลาดุกเราก็ย่างสวยๆร้อนๆอร่อยๆด้วยกันนะครับวันนี้ ส้มตำครับผมกินไปก่อนครับผม เนื่องจากว่าปลาดุกสุกช้านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปรับชมตอนกินกันครับผมวันนี้ สวัสดีครับผมสวัสดียามเย็นนะครับผมวันนี้ จับปลา ที่ทุ่งมาครับย่างกินนะครับผม แล้วก็จะมีส้มตำนะครับ แล้วไปเก็บผักที่ทุ่งมาด้วยครับผม บวบงู มะเขือนะครับมะเขือ แล้วก็ นี่ฮะมะเขือยาว รวมถึงกวางตุ้งนะครับผม
มะเขือใกล้จะยาว
โอเคครับผมเดี๋ยวเรา มากินกันเลยครับ วันนี้ปลาดุกย่าง นะฮะ เดี๋ยวชิมหางก่อนเลย อืม นะครับผม
ปลาดุกเลี้ยงอาหารมันหอม
ได้กลิ่นลนควันครับ จับมาสิบตัวย่างสักสามตัวครับ อีก สักเจ็ดตัว เดี๋ยวไปทำอาหารที่บ้านครับ อันนี้ทำกินที่ทุ่งครับผม มะเขือหน่อย อร่อยครับผม มันดีแท้ บวบงูครับ กรอบ มาครับกินกันครับผม ย่างส้มตำ แล้วก็ผัก มะเขือยาว มะเขือเปราะ มีกวางตุ้งด้วยนะครับ บวบงูครับ เกิดที่ทุ่งครับผม อุ้ย กินกันสองคนครับวันนี้กับพ่อ ตอนนี้เวลาเกือบเกือบสองทุ่มแล้วครับผม ลอง กวางตุ้งฮะ เอาตัวดีวะ อืม อืม อร่อย ปลาดุกย่างครับ ลมควัน กลาง วางไว้ก่อน กินเนื้อครับผมกินเนื้อก้างวางไว้กินเนื้อ ปลาดุกนี่จับมาจากบ่อนะครับเมื่อเย็น เขยยาวหน่อย อืมกรอบ โอเคครับผม วันนี้จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เมนูปลาดุกย่างแล้วก็ส้มตำ ผักเก็บที่ทุ่งครับผม โอเคครับขอบคุณที่มารับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องทวีลาภด้วยนะครับผมขอบคุณครับ